เขาจะตายไปเถอะ โอ้โหเลือดอีกหนึ่งขีด มอนตีโคตรแรงอ่ะผมใช้ชุดเกราะเนี่ย ชุดเกราะเต้าหู้ เรียกผมที บางขนาดนี้ โอ้ย ที่ไหนก็มีแต่ monster ปล่อยให้ผมอยู่ตรงปกติเถอะ อยาก craft ของชิวๆ แต่ก็บ้านด้วย แต่ก็บ้านไม่ได้ดิ พอดีผมต้อง craft ของ และต้องการไม้โคตร เนี่ยนี่นั่นแหละถือว่าผมทำนายถูกแล้วกันนะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้ว ว่าไอ้ต้นไม้มันแปลกๆไงไม่รู้เหมือนกันนะ และตรงนั้น ไม่แน่มันจะระเบิดตัวเองทุกเมื่อเหรอถ้าว่ามันเห็นผม ไม่แน่มันอาจจะระเบิดตัวเองก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ระเบิดปุ๊บ มาปั๊บเลยอะ เราต้องสำรวจก่อนโอ้ย เอ้ยขยะ ขยะ เอาไปทิ้ง วันนี้แหละผมได้กินทั้งวันแน่ โอ้ยอย่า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 ขอร้องขอร้อง รีบครับ นิ่งทำไม ฆ่ามันเดียวเอ้ยมันเหล็ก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ ชิบแหละ ทันไหมอ่ะ มันเหล็กอะไรอ่ะ มันทำอะไรวะไอ้มอนนั่นอ่ะไอ้พวก เฮ้ย ก็ไม่รู้มันเหล็กอะไรนะ แต่ว่า ก็ผมขอเก็บของได้ไหม ของผมรักกำลังจริง น่าไปทิ้งสักอย่างมั้ง เย้ยเอามาทำไมเนี่ย น่าจะพอมั้งแต่มันเหล็กอะไรอะ เหล็กจังเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นครั้งเรามันเกิดอะไรอ่ะ เฮ้ย ยังไม่ไงมันเป็นอย่างงี้อ่ะ เออในขนมปังมาต้องนิดเดียวเองอ่ะ คุ้มค่าไม่ได้ไงอ่ะ ไม่คุ้มเลย เออ มามามา เออมันเกิดเร็วจริงๆแฮะผมมาแป๊บเดียวก็ตายแล้วอ่ะ เออ มามามา เฮ้ย อย่าไปสนมันเลย อย่าไปเศร้าแล้วนะ ถึงมันจะเป็นฟางแต่ว่ายังมีเหลืออีกนิดหน่อย แต่ผมก็เหล็กแค่ ผมว่าผมเหล็กกว่า อี เดี๋ยวจะฆ่าล้างบางหมดก็เถอะนะ แต่ว่า ผมคนเดียวไม่น่าไหวอะแถมดาบแล้วมันก็จะใกล้พังด้วย นุถนอมมันหน่อย เออผมเหล็กผมเหล็กผมเหล็กเราต้องไปที่มันหาเหล็กอะ เฮ้ย ต้นไม้มาทำอะไรวะ ทำไมมันเหล็กจังเลยอะ เอ้ย มีต้นไม้ปุ๊บผมเหล็กปั๊บหรือว่าผมไปเปิดอะไรเปล่า หมู่บ้านมันอัญเชิญอะไรเปล่าวะน่ะ อยู่เมื่ออัญเชิญปีศาจร้ายเข้ามา โอ้ยผมเหล็กจริงว่ะ เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะน่ะทำไมผมเหล็กอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นพี่ผมเหล็กนิดหน่อย โห ก็ดูสภาพผมก็คงไม่น่าถึงไม่น่าจะเหล็กก็เพราะอะไรเลย เออมันตีหอมมันตีหอม เออ ไปดีกว่านะไปยุ่งหมดเลย นี่ เอ้ย ผมไม่ต้องผมว่าผมต้องคายนั่นแหละไม่งั้น ผมก็คาใจดีอ่ะ ยังไม่ไปดูหน้ามันเลยซ้ำแล้วก็ทำให้ผมของหายด้วยพวกนี้มันต้องโดนแน่ทุกตัว นี่อาหารก็ครบดาบก็พร้อม อ๋อผมจะตีมันได้นะ อยู่ส่งแล้วมันเกิดมาอยู่มันก็มุดจากดินมาเลย มันต้องเป็น อะไรแน่ๆผมก็จะฉีดสารมะเร็งใส่มันเลย ไม่ เอ้ยผมจะเอา หนอนนี่แหละปลาใส่มัน กินเลยวัชพืชอะศัตรูวัชพืชอะ มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว อีกไม่ใกล้ไม่ไกล ไอ้งูนี่ก็วิ่งซะเป็นมาวิ่งมาเลย วิ่งเป็นมาราธอนเลยอ่ะดีมัน โอ้ยมันเกิดต่อหน้าต่อตาผมเลยอ่ะ เดี๋ยวกระโดด มาถูกที่ไปเนี่ยผม ถูกไปเนี่ย เดี๋ยวผมมาถูกเปล่า นี่ก็หลงทางไปด้วยนะวันนึงผมก็หลงทางเลยฮะ ก็ให้อภัยผมหน่อยนะคะนะ ผม